ก็ผมมาได้ครับ
Handrails or stand firmly while standing.
ก็ ผมนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพู เอ็ม อาร์ ที ครับ ก็ขยายสายใหม่ครับ ก็เชื่อม อิมแอทเมืองทองธานีครับ ก็ผมไปรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาพอดีครับ ผมนั่งนี่ครับ ก็รถไฟฟ้ามาพอดีครับ ก็ขยายรถไฟฟ้าสาย
สถานีต่อไป เมืองทองธานีประตูรถจะเปิดด้านขวา
สีชมพูครับ ก็ขยายใหม่ครับ
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนขบวนรถไฟปลายทางมีนบุรีได้ที่ชานชาลาหนึ่ง
ก็
เปลี่ยนขบวนรถไฟปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีได้ที่ชานชาลาสอง
ก็ขยายสายใหม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ใช้บริการฟรี
Next station เมืองทองธานี
หนึ่ง เดือนครับ
Doors will open on the right-hand side of the train.
ก็ใกล้ถึงวันที่สิบเจ็ดแล้วก็เก็บราคาครับ
Passengers for Minburi, please change train at platform one.
ผมไม่ถ่ายไม่ทันครับรถ
Passengers for Nonthaburi City Center, please change train at platform two.
มาพอดีครับ
Thank you.
ก็ผมไอผมไอผมปวดท้องครับเมื่อกี้นะครับ ก็ผมกินมาม่าเผ็ดมาเลเซียครับโคตรเผ็ดมากเลยครับ ข้ามทางด่วนครับ สูงมากเลยครับ อู้สูงไกลเลย นี่จังหวัดนนทบุรีครับ เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีครับ ก็ผมใจจะลงรังสิตครับ จะลงเอที่เมืองทองธานีก่อนนะครับ ก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูแต่ใช้บริการนะแล้วใช้ขยายสายใหม่ ศูนย์รักมอเตอรี่ก็บินบุรีครับ ก็ใช้บริการสองปีที่แล้วครับก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองใช้บริการสองปีที่แล้วครับใช้วันในวันที่สามมิถุนายนสองปีที่แล้วปีหกหกครับ เนี่ยกำลังเข้าสู่สถานีเมืองทองธานีครับถึงปลายทางครับ ก็คือจะเชื่อมใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูไป บินบุรีในชานชาลาหนึ่ง เออ ไป เปลี่ยนใจ ไปราชการ นนทบุรีในชานชาลาที่สองครับ ในทางลีกครับ ก็ใช้ก่อสร้างสาย รถไฟฟ้า สายสีชมพูก็ ใช้นานแล้วครับ ก็ไม่ไม่นานครับ คือเอเครื่องเอรถเอกองสร้างสายรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับขยายใหม่ครับ นู่นในอิมแพคเมืองทองธานีครับ
เมืองทองธานี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนขบวนรถไปปลายทางมีนบุรีได้ที่ชานชาลาหนึ่ง เปลี่ยนขบวนรถไปปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีได้ที่ชานชาลาสอง
ศูนย์ราชการ นนทบุรีในชานชาลาที่สองครับ
ขอบคุณค่ะ เมืองทองธานี Passengers for Minburi
เดี๋ยวขอแค่นั้น ก่อนครับ
please change train at platform one. Passengers for Nonthaburi Civic Center, please change train at platform two. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ขอความกรุณาผู้โดยสาร
นี่สถานีเมืองทองธานีครับขยายเชียงใหม่ครับในชานชาลาที่สามครับ ส่วนชานชาลาที่หนึ่งชานชาลาที่สองชานชาลาที่หนึ่งไป บินบุรีครับ ส่วนในชานชาลาที่สองไปทาง ศูนย์ราชการนนทบุรีครับ เดี๋ยวขอเห็นนานก่อนครับ เออคิดสั้นๆก่อนครับเดี๋ยวรับก่อน กด ทางช่องสถานี บี ที เอส สะพานตากสินกับวุฒิศรีสะอาดแล้วก็กดในเฟซ ไทยรถไฟไทย กดทางช่องวุฒิศรีสะอาดนี่ละก่อน